สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ โดนแล้วที่บ่ได้เฮ็ดคลิป ตั้งแต่บ่ทันเกี่ยวข้าว ก็จนว่าเกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวไฮ่นะครับ พี่น้อง ผมต้องขอโทษพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่พี่น้องที่เป็นแฟนคลับทางช่องของผมนะครับ ที่อยากได้ข้าวไฮ่ไปปลูกนะครับ อยากได้ไปเฮ็ดแนวนะ ผมต้องขอโทษพี่น้องนะครับ เบิดเลยครับ เบิดอีหลี <laughs> บ่เหลือเลยครับ ผมเทิงส่งให้พี่น้องทางเคอรี่ เทิงเขาเจ้าขี่รถมาเอาเองเลยครับ เอาข้าวมาแลกเอา บางคนบ่มีข้าวมาแลกก็เขาเจ้าก็มาซื้อเอา สำหรับผมแล้วผมบ่ได้สนดอกว่าสิให้ผมเท่าใด ก็มีน้อยก็ให้น้อย มีเท่าใดก็ให้ผมเท่านั้น ผมก็แล้วไปนะครับ เพราะว่าผมต้องการแค่ว่าอยากรักษาพันธุ์ข้าว อนุรักษ์พันธุ์ข้าวซื่อ ที่จริงผมบ่ได้ว่าสิปลูกซ้ำเลยครับ ตอนแรกนะ พี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยกายเนี่ย เพิ่นเอากองข้าวมานำ ผมเลยเห็นข้าวเพิ่นงาม ผมเลยท้วงว่าคืองาม คืออ่อนดีแท้ คือหอมดีแท้ ข้าวเจ้าเป็นข้าวอีหยัง เพิ่นเลยว่าข้าวไฮ่ ป๊าด ข้าวไฮ่คืออ่อนเนี่ย ผมก็เลยเอามาปลูก ปลูกแล้วผมก็เลย ผมบ่เคยเฮ็ดคลิปจักเทื่อ เฮ็ดลงยูทูบจักเทื่อดอกครับ ผมก็เลยไปเฮ็ดคลิปลงยูทูบ เพราะว่าสะออนในความที่มันเม็ดขาวเม็ดงาม มันอ่อนดีของข้าวไฮ่นะครับ ข้าวไฮ่ที่มันอายุสั้นๆ นะ บ่คิดว่าพี่น้องสิสนใจขนาดนี้นะครับ จนว่าข้าวที่ผมเกี่ยวไปน่ะมันบ่พอเลยครับ บ่พอที่สิส่งให้พี่น้อง บ่พอให้พี่น้องมาเอา เขาเจ้ามาแต่จนว่าลางเทื่อผมบ่อยู่ ลูกเมียผมอยู่ ครอบครัวผมอยู่ เขาเจ้าก็มาเลยครับ ผมไปเฮ็ดงานจังซี่ เขาเจ้าก็มาแลกเอาไป มาซื้อเอาไป จักได้จักบาทผมก็บ่ฮู้คือกัน ก็เอาไปมันเลยเบิดครับพี่น้อง แต่คันพี่น้องที่อยู่บ่ไกลจากผมปานใดนะครับ ที่คิดยังอยากได้อยู่นะ มันก็พอได้อยู่ คือพวกที่อยู่บ้านเดียวกันนะครับ เขาเจ้าก็ปลูกข้าวไฮ่คือผม ปลูกหลายอยู่เด้ครับ ข้าวไฮ่พันธุ์นี้ เพราะว่ามันอ่อนดี มันเม็ดคือข้าว กข 6 เฮา อายุมันสั้นทนแล้ง แล้วก็มันก็บ่มักใส่ปุ๋ยเคมีนำ นี่ล่ะ ผมเลยมักปลูก ผมเลยอยากให้พี่น้องได้ลอง ไอ้ส่วนว่า ผมบ่ได้เฮ็ดว่าสิเอามาขายเด้ครับ ผมบ่ได้ว่าเอามาขายเด้ <laughs> ผมบ่ได้ สมมุติซั่นผมรวยไปแล้วนะ ผมมักเฮ็ดข้าวขายคือเขานะ ข้าวดอกอิหยังที่เขาลงยูทูบอะ เขาเฮ็ดขายนะครับ เฮ็ดเป็นล่ำเป็นสัน ส่งเป็นกิจการใหญ่โต ผมบ่ได้เฮ็ดจั่งซั้น ผมเห็นมันเม็ดขาวเม็ดงาม มันอ่อนดี ผมก็เลยอยากอนุรักษ์ไปซื่อๆ เจตนาผมบ่ได้หวังสิเอาแต่สิให้ผมนะครับ ผมผู้ใดมาขอได้ข้าวพันธุ์ข้าวกับผม ผมก็บอกอยู่ว่า เอาแต่สิให้เถาะ บ่ทันก็เอาข้าวมาแลกกันเอาก็ได้ ข้าวเปลือกกัน เอามา เอาเจ้าไปเฮ็ดแนวนั่นน่ะ ผมก็ว่าแต่เท่านั้นน่ะ ก็ให้บ่ท่อกันดอก อันถ้าผมมีน้อยก็ให้ส่ำนั้นส่ำนี้ก็แล้วแต่เขา ผมก็ถือว่าซอยๆ กันอนุรักษ์พันธุ์ข้าว ก็ว่าก็อย่าน้อยเกินไปหลาย ก็พอได้ค่าเฮ็ดค่าเอาไปส่งให้แหน่ ก็ 100 200 นี่แหละครับ บ่เกินนี้ดอก แต่มันเบิดอีหลีครับ แต่คันอยากได้อีหลีนั่น ขี่รถมาหรือผ่านมาหรือพี่น้องผ่านมาทางอุดร ก็แวะมาหาผม คอมเมนต์ถามก็ได้ว่าอยู่บ้านใดหม่องใด เอาเบอร์โทรผมก็ได้ แล้วก็แวะมาเอา ผมสิไปเว้าพี่น้องที่เขาเจ้าปลูกข้าวไฮ่คือผมเนี่ย ที่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดช่องยูทูบคือผมนะ เขาเจ้าข้าวเลยเหลือ ผมก็สิไปเอาส่งหั้นล่ะ อันข้าวอันเดียวอันล่ะครับ กับข้าวที่ผมเฮ็ดนั่นน่ะ นั่นล่ะ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆ ผมว่าเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะ ผมบ่ว่างเฮ็ดบอกพี่บอกน้องเทื่อ จริงๆ มันเบิดมาโดนแล้ว <laughs> ผมก็บ่ได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อ เอาเป็นว่าผมขอโทษนะพี่น้องที่คอมเมนต์ที่ทักทายผมมาหลายๆ คนที่มันบ่ได้นะครับ เอาปีหน้าฟ้าใหม่เด้อ แล้วคนที่ได้ข้าวปลูกไปก็แจกจ่ายไปอีกนะเด้อครับ ต่อๆ กันไปนะ ข้าวของผมอยากเห็นมันดี เห็นมันของดีๆ ก็อยากให้มันกระจายกันออกไปนะครับ บ่อยากให้ไปถือข้าวอีหยังที่มันจะเขาหลายแต่คำเว้าคำโฆษณา อ่ะ ส่ำนี้แล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษหลายๆ <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับ ชาวไร่ชาวนาคือกันนั่นล่ะ เฮาเกษตรกรลูกอีสานบ้านเดียวกันนั่นล่ะเนาะ มันบ่พอสิได้ <laughs> ร่ำได้รวยหยังนะฮะ แต่ผมมีแนวดีๆ ผมก็สิได้เห็นเนาะครับ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับเนาะ สวัสดีครับ